สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอบอุ่นใจพนักงานเห็นยายขายลอตเตอรี่มือสั่นทานคนเดียวรีบเข้ามาช่วยหั่นไก่เป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์เวียดนามกำลังแห่ชื่นชมพนักงานบริการที่ทำเอาอบอุ่นไปทั้งโซเชียลหลังคลิปวิดีโอแสดงภาพของหญิงชราคนหนึ่งกำลังนั่งกินข้าวคนเดียวอยู่ในร้านซึ่งสวมเสื้อผ้าเรียบง่ายและเดินเท้าเปล่าอีกทั้งขณะตักอาหารด้วยความแก่ชรามือของเธอจึงสั่นเทาแทบไม่มีแรงตักอาหารเข้าปากเมื่อเห็นเช่นนี้พนักงานในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดก็รีบเดินไปช่วยเหลือลูกค้าผู้สูงอายุทันทีพนักงานสาวช่วยคุณยายหั่นบะหมี่และไก่ทอดให้กินง่ายๆพร้อมพูดคุยกับคุณยายอย่างเป็นกันเองเพื่อให้คุณยายไม่เหงาการกระทำของพนักงานบริการรายนี้ได้รับความสนใจจากคนรอบข้างนับตั้งแต่เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ก็มียอดคนดูมากกว่า6ล้านครั้งในเวลาไม่กี่ชั่วโมงพร้อมมีชาว TikTok เข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากส่วนใหญ่ชื่นชมความมีน้ำใจของพนักงานร้านไก่ทอดหญิงการกระทำเล็กๆน้อยๆแต่สมควรได้รับการยกย่องอย่างยิ่งคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไลฟ์สไตล์และทัศนคติเป็นสิ่งสำคัญมากมันแสดงให้เห็นถึงศักดิ์ศรีของแต่ละคนไม่ใช่ว่าคุณต้องทำอะไรที่ใหญ่เกินไปคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอบคุณโจลี่บีขอบคุณทีมงานการกระทำของคุณน่ารักมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามองดูแล้วน้ำตาฉันก็ไหลเธอเดินคนเดียวเท้าเปล่าเสื้อผ้าไม่เรียบร้อยมือสั่นหากคุณยังคงมีแม่หรือญาติอยู่โปรดถนอมพวกเขาไว้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเธอไม่สวมรองเท้าแตะด้วยซ้ำต่อมามีคนจำคุณยายได้ว่าเธอสู้ชีวิตเอาชนะความชราเพื่อความอยู่รอดโดยดำรงชีพด้วยการขายลอตเตอรี่ที่สี่แยกเมืองกายเลจังหวัดเตียนซางประเทศเวียดนามทุกวันซึ่งหลังจากชมวิดีโอชาวเน็ตจึงพากันมาช่วยซื้อสลากและอุดหนุนเธอขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ